คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อปลดล็อกทางการเงินให้กับคุณ หลับตา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ให้คุณค่อยๆผ่อนคลายความรู้สึก จากนั้นให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังมองลงไปบริเวณระเบียง และมองลงไปมีบันไดอยู่ทั้งหมด10ขั้น ให้คุณค่อยๆก้าวลงไปที่บันไดขั้นที่10คุณมีความรู้สึกที่มองลงมา และตอนนี้คุณกำลังเดินลงไปที่ขั้นที่9และสัมผัสได้ถึงเท้าของคุณ คุณสามารถได้ยินเสียงเท้าของคุณ คุณสามารถเห็นเท้าของคุณ เชื่อมต่อกับทุกย่างก้าว เมื่อคุณเดินลึกลงไป คุณกำลังเดินไปถึงขั้นที่ 8 และ 7 ลึกลงไปในการรับรู้ถึงเสียงของคุณ คุณกำลังเดินลงไปที่ขั้นที่ 6 และ 5 ลึกลงไปในการรับรู้ถึงตัวเองในทุกลมหายใจที่คุณหายใจ คุณกำลังเดินลงไปในขั้นที่ 4 และทุกเสียงและเสียงรบกวนรอบๆตัวคุณ ก็ไหลผ่านตัวคุณให้คุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น คุณกำลังเดินลงไปที่ขั้นที่ 3 และ 2 และคุณกำลังเดินลงไปที่ขั้นที่ 1 และคุณก็ลงไปลึก ลึกลงไป ลงไปในความตระหนักรู้ในตัวเอง คุณกำลังเจาะลึกลงไปในคลังของหน่วยความจำของคุณ คุณกำลังจะลงลึกเพื่อค้นหาว่าอย่างไร ที่ไหน ทำไม และอย่างแน่นอน เมื่อคุณหยิบยก ความเชื่อที่บิดเบือนเกี่ยวกับเรื่องเงิน และเมื่อคุณทำขั้นตอนที่1มันเหมือนกับว่า คุณได้ก้าวเข้าไปในอุโมงค์เวลา และคุณกำลังถูกดึงกลับมา ดึงกลับมา นำกลับมา คุณกำลังถูกย้ายกลับมา และเมื่อคุณถูกดึงกลับ ดึงกลับ เคลื่อนถอยหลัง ปี เดือน สัปดาห์วัน กำลังพาคุณออกจากร่างของคุณ คุณอายุน้อย น้อยลง เล็กลง เบาขึ้น สั้นลง คุณกำลังกลับไป กลับไป ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นได้อีก ตลอดทาง ความคิดของคุณกำลังนำคุณ กลับไปยังฉากสำคัญ และฉากสำคัญ นั่นคือทั้งหมด ที่จะทำอย่างไร ทำไม ที่ไหน และเมื่อไหร่ที่คุณหยิบเอาความเชื่อที่น่าสนใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงิน นับ 5 คุณจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ และเมื่อนับถึง 4 คุณจะอายุน้อยกว่า เล็กลง เบาขึ้น สั้นลง นับ 3 ปี เดือน สัปดาห์ วัน กำลังพาคุณออกจากร่างของคุณ เมื่อคุณย้อนกลับไป ต่อไป ต่อไป ต่อไปในการนับ 2 และ 1 คุณอยู่ที่นั่นแล้ว ตรงนั้น และที่นั่น คุณอยู่ที่นั่นแล้ว คุณอยู่ที่นั่น คุณอยู่ตรงนั้น และเมื่อฉันนับถึง 3 หูของคุณก็เบิกกว้าง และเมื่อฉันนับ คุณจะได้ยินสิ่งที่พูดตรงหน้าคุณ รอบตัวคุณ รอบตัวคุณ สำหรับคุณ นั่นคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับเงิน นับ 1 2 และ 3 หูของคุณก็เปิดออก และคุณสามารถได้ยินใครบางคนพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงิน และฉันต้องการให้คุณได้ยินสิ่งที่คุณได้ยินในตอนนั้น ฉันอยากให้คุณรู้สึกอย่างที่คุณรู้สึกในตอนนั้น และฉันต้องการให้คุณเห็นสิ่งที่คุณเห็นในตอนนั้น คุณได้ยินอะไร คุณเห็นอะไร คุณรู้สึกอย่างไร คุณกำลังประสบอะไร ฟังแล้วเป็นเหมือนเมื่อวาน ประการแรกคุณกำลังได้ยิน ได้เห็น และสัมผัสมันด้วยสติปัญญาของเด็ก คุณอยู่บนโลกมา 3 4 5 6 หรือ 10 ปี ดังนั้นคุณต้องเข้าใจมัน ด้วยอายุขัยที่คุณซึ่งก็ไม่ได้มากนัก ดังนั้นจงอยู่ในฉากนั้น เพราะเราจะกลับไปทำสิ่งนี้อีกครั้ง ดังนั้นคุณสามารถรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันได้จริงๆ อีกครั้ง เมื่อนับถึง 5 คุณจะกลับไปยังฉากที่สดใส สำคัญ และสำคัญ และสำคัญอย่างยิ่งฉากหนึ่ง ที่หล่อหลอมความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเงิน กับตัวคุณ คุณอายุน้อยกว่า เล็กลง เบาลง สั้นลง ปี เดือน สัปดาห์ วัน กำลังลาออกจากร่างของคุณ คุณกำลังล่องลอยกลับมาในขณะนี้ คุณอยู่ที่นั่น และอีกครั้ง เมื่อฉันคลิกนิ้ว ฉันอยากให้คุณได้ยินสิ่งที่คุณได้ยินในตอนนั้น ดูสิ่งที่คุณเห็นแล้ว รู้สึกและสัมผัสกับสิ่งที่คุณรู้สึกแล้ว นับ 1 2 3 หูของเจ้าก็เบิกกว้าง คุณสามารถได้ยินสิ่งที่คุณได้ยิน เมื่อยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ เป็นเด็กน้อย ผู้ไร้เดียงสา เด็กน้อยคนนั้น ที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อคุณมาจนถึงทุกวันนี้ ดูฉากนั้นสิ คุณได้ยินอะไร ผู้คนกำลังบอกอะไรกับคุณ ให้คุณดู นำเสนอเรื่องเงินให้คุณฟัง และลองทำอีกครั้ง อีกครั้งเร็วสุดใช้เวลาไม่นาน นับ 5 4 3 2 และ 1 ตอนนี้คุณกำลังหวนกลับไปสู่ฉาก ที่สดใส สำคัญที่สุด สำคัญที่สุด และสำคัญที่สุดของทั้งหมดที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง เป็นรูปเป็นร่างและก่อตัวความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน คุณอายุน้อยกว่า เล็กลง เบาขึ้น สั้นลง ล่องลอยกลับมาทันที แค่อยู่ที่นั่น ขณะที่ฉันคลิกนิ้ว ฉากนี้ ในใจเธอ เธออยู่ข้างใน เป็นกลางวันหรือกลางคืน และนี่คือคำถามเดียวที่สำคัญ คุณกำลังทำอะไร เห็น รู้สึก และประสบอะไรอยู่ ได้ยิน สิ่งที่คุณได้ยินแล้ว ดู สิ่งที่คุณเห็นแล้ว รู้สึก ในสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนั้น รู้สึกกลัวที่จะเสียเงิน หรือความเชื่อที่ว่าคุณไม่สมควรได้รับเงิน คุณไม่คุ้มค่ากับเงิน คุณไม่รู้วิธีหาเงิน คุณอายเพราะคุณยังไม่พอ และบางคนก็เขินอาย เพราะพวกเขามีมากมายเหลือเกิน อยู่ในฉากนั้น ดูสิ่งที่คุณเห็น รู้สึกในสิ่งที่คุณรู้สึก ได้ยินสิ่งที่คุณได้ยิน และฉันต้องการให้คุณใช้เวลาสักครู่ และฉันต้องการให้คุณจินตนาการว่า คุณกำลังดูทั้ง3ฉากนี้ด้วยกัน ตอนนี้คุณกำลังดูฉากที่1 ฉากที่2 และฉากที่3 เหมือนนักสืบ เหมือนนักสืบที่ดี คุณกำลังรวบรวมข้อมูล และไปดูนั่นสิ ฉันไม่เคยตระหนักว่านั่นคือสิ่งที่ฉันใส่เสื้อผ้ามือสอง ฉันได้รับอาหารกลางวันฟรี แม่ของฉันใช้เวลากับพี่ชายของฉันมากขึ้น ฉันได้รับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันอยากให้คุณดูฉากเหล่านั้นตอนนี้ นี่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ฉันต้องการให้คุณเข้าใจ ว่าฉากนั้นส่งผลต่อคุณอย่างไร พวกเขามีอิทธิพลต่อคุณอย่างไร สิ่งที่พวกเขาทำกับคุณ ความประทับใจที่พวกเขาทิ้งคุณไว้ ฉันต้องการให้คุณมองไปรอบๆ และผ่านทั้ง3ฉากนั้น เพราะความเข้าใจคือพลัง มันเป็นพลังที่เหลือเชื่อ ฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่าฉากเหล่านั้นส่งผลต่อคุณอย่างไร พวกเขาทำอะไรกับคุณ ฉากเหล่านั้นทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายอะไร และตอนนี้ฉันต้องการให้คุณจำบางสิ่งที่สำคัญจริงๆ คุณสร้างความเชื่อของคุณเกี่ยวกับเงิน คุณหล่อหลอมและมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ทั้งหมดของคุณกับเงิน เมื่อคุณอยู่บนโลกนี้เพียงไม่กี่ปี แล้วคุณไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณรู้อะไร และนี่คือวิธีที่จะทำลายสิ่งนี้ ฉันอยากให้คุณพูดออกมาดังๆว่า นั่นไม่ใช่ฉัน ฉัน เพราะดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นในฉากนั้น คุณก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆ ทุบ ทุบ และลบ และกำจัดมันออกไปให้หมด และขจัดความเชื่อเหล่านั้น ต้องทำออกมาดังๆ ให้ใจได้เข้าใจ ฉันต้องการให้คุณพูดตามฉันในวินาทีนี้ว่า นั่นไม่ใช่ฉัน นั่นไม่ใช่ฉัน เพราะ และฉันต้องการให้คุณไปเดี๋ยวนี้ ให้เหตุผลกับฉัน ตอนนี้มันไม่ใช่ฉัน เพราะ จบประโยคนั้น และอยากให้เธอรู้ว่านั่นจะไม่มีวันเป็นฉัน อีกต่อไป ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ เพราะ ดังนั้น อยากได้ยินดังขึ้น ดังขึ้น และดังขึ้น ดี ดีขึ้น ดีขึ้นมาก และอีกครั้ง เท่านั้น มันไม่ใช่ฉัน นั่นมันไม่ใช่ฉัน และไม่มีวันเป็นฉัน และไม่มีวันเป็นฉัน เพราะ ดี ไปต่อ ดังขึ้น ให้เหตุผล ให้ฉันไปฉากที่สอง และฉันต้องการให้คุณพูดว่า นั่นไม่ใช่ฉัน เพราะว่า นั่นไม่ใช่ฉัน เพราะว่า ทำต่อไป ดังขึ้น ฉันอยากได้ยินทุกคน ดังขึ้น ทุกท่านที่จะไม่เป็นฉัน อีกต่อไป เพราะ มันจะไม่มีวันเป็นฉันอีกต่อไป เพราะ และฉากที่3 ฉันอยากให้คุณจินตนาการว่าคุณสามารถมั่งคั่งได้ เป็นเพียงคำฎีกาที่คุณสามารถพิสูจน์ให้ฉันได้ เพื่อตัวคุณเอง หากคุณสามารถพิสูจน์ได้ในเสียงที่ดังและทรงพลัง ที่ทำลายความเชื่อของเด็กอายุ3ขวบ นั้นออกไปให้พ้นทาง จากนั้นความมั่งคั่งและความร่ำรวยก็อยู่ตรงหน้าคุณ ดังนั้นให้ทุกอย่างที่คุณมีไปที่ฉากที่3 แล้วพูดออกมาดังๆกันเถอะว่า ไม่ใช่ฉัน เพราะ ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป มันจะไม่มีวันเป็นฉัน พูดแล้วก็จบด้วย เพราะ ไม่ใช่ฉัน มันจะไม่มีวันเป็นฉัน มันจะไม่มีวันเป็นฉัน และครั้งสุดท้าย ที่ไม่มีวันเป็นฉันอีกต่อไป เพราะฉันคิดว่า ฉันไม่ใช่สามคนนั้น เพราะฉันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้น เพราะมันขึ้นอยู่กับฉัน ฉันสามารถทำเงินได้มากเท่าที่ฉันเลือก พูดออกมาดังๆเดี๋ยวนี้ และเพียงแค่นั่งลงและหลับตาลง และเมื่อคุณเจาะลึกลงไป ฉันต้องการให้คุณเข้าใจ ว่าความเข้าใจคือพลัง ความเข้าใจคือพลังที่มหัศจรรย์ที่สุด และเมื่อคุณมองลงไป รอบๆและมองเด็กน้อยคนนั้น เด็กน้อยผู้น่ารัก ที่ถูกบังคับให้ไปเอาความเชื่อของคนอื่น คุณก็รู้ว่าไม่มีคุณ เมื่อคุณมองไปรอบๆเด็กน้อยคนนั้น คุณจะรู้ว่านั่นไม่ใช่คุณ คุณเข้าใจความยิ่งใหญ่ ที่จริงที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณเป็นเด็กคนนั้น คุณต้องเชื่อ ในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณได้เรียนรู้สิ่งที่คุณอาศัยอยู่ นั่นเป็นกฎ เราเรียนรู้สิ่งที่เราอาศัยอยู่ แต่นี่เป็นอีกกฎที่ดีกว่ามาก คุณเป็น ผู้ใหญ่ที่ฉลาด สวย ฉลาด ประสบความสำเร็จ และมีพรสวรรค์ และในฐานะผู้ใหญ่ที่มีพรสวรรค์ คุณจะไม่มีวัน ไม่มีความทรงจำ ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป หรือเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่เหมาะสม อีกตลอดชีวิตที่เหลือของคุณ หรือแม้กระทั่งน่าสนใจ ที่ความคิดที่คุณคิดเมื่อคุณยังเป็นเด็ก หรือจะเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก นี่คือความจริง คุณทำให้ความเชื่อของคุณและความเชื่อของคุณ และวันนี้คุณกำลังสร้างความเชื่อเหล่านั้น คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความมั่งคั่ง คุณร่ำรวย คุณมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ คุณมีความสำคัญอย่างยิ่ง คุณมีความสำคัญอย่างแน่นอน คุณได้รับของขวัญบนโลกใบนี้ คุณมีบางสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะมอบให้กับโลกใบนี้ และเนื่องจากสิ่งที่คุณเสนอนั้นมีค่ามหาศาลมาก คุณจึงมีความสมดุลของการให้และรับ คุณให้ตัวเอง คุณให้ของขวัญของคุณ คุณรับรู้ทุกวันว่าคุณมีความสำคัญอย่างยิ่ง คุณรู้ว่าคุณมีของขวัญที่ไม่เหมือนใคร พรสวรรค์อันเป็นเอกลักษณ์ และคุณรู้วิธีสร้างรายได้จากความสามารถของคุณ ทุกวันคุณเตือนตัวเองถึงความจริงนี้ คุณมีบางสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะมอบให้กับโลกใบนี้ และโลกก็ตระหนักถึงคุณค่าของคุณและตอบแทนคุณ และคุณอยู่ในสภาวะที่อุดมสมบูรณ์ คุณอาศัยอยู่ในสถานะที่มั่งคั่ง สถานะแห่งความมั่งคั่ง คุณอยู่ในสถานะของความร่ำรวย ทุกวันคุณจะส่องกระจกแล้วพูดว่า ฉันมั่งมี ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย เงินมาหาฉัน ความมั่งคั่งมาหาฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ มันอยู่ที่นั่นทั้งหมด โลกทั้งใบมีเพียงพอสำหรับทุกคน คุณมีความมั่งคั่ง ไม่ได้พรากไปจากคนอื่นที่มีความมั่งคั่ง ยิ่งคุณสร้างความมั่งคั่งได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว คุณสร้างความมั่งคั่งในแบบที่คุณสร้างความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น เพื่อดึงดูดเงิน และความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่คุณดึงดูด ฉันอยากให้คุณใช้เวลาสักครู่แค่นาทีเดียว และฉันต้องการให้คุณเห็น ความดีทั้งหมดที่คุณทำจากการมีความมั่งคั่งมหาศาล คุณมีความมั่งคั่งมหาศาลไปข้างหน้าและดูตัวเองด้วยความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่ ความมั่งคั่งมากมาย เงิน และอยากให้คุณเห็นว่าคุณทำได้ดี ดีแค่ไหน คุณจะได้ประโยชน์จากใครอีก คุณเป็นแบบอย่างแบบไหน คุณช่วยใคร คุณให้บริการใคร คุณช่วยใคร คุณมั่งคั่ง คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณร่ำรวย คุณอาศัยอยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์ คุณอาศัยอยู่ในสถานะของความมั่งคั่งร่ำรวย คุณอยู่ในสภาวะที่เงินไหลเข้ามาหาคุณ ไหลออกจากตัวคุณ ไหลย้อนกลับมา ไหลย้อนกลับไป ก็เหมือนกับวัฏจักรที่คงที่ คุณมีความมั่งคั่ง มีค่าที่อุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามา แล้วคุณก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเงิน มันเหมือนกับว่ามันอยู่ที่นั่นเสมอ คุณเคารพมัน คุณปฏิบัติต่อมันด้วยความเคารพ ดังนั้น อีกครั้งหนึ่ง ฉันอยากให้คุณเห็นคุณค่าที่คุณให้ และสุดท้าย และจำไปตลอดชีวิตว่า ทุกคำที่คุณพูด คือพิมพ์เขียวที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้า และทุกครั้งที่คุณพูด อย่างที่คุณพูดทุกวันว่า ฉันมั่งคั่ง ฉันอยู่อย่างมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย ฉันร่ำรวย ฉันได้รับพรทางการเงิน ทุกครั้งที่คุณพูดว่ามันมีพิมพ์เขียวที่คุณต้องเคลื่อนไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณ สิ่งที่คุณกำลังจะเคลื่อนเข้าหาคุณ และคุณกำลังขยายศักยภาพของคุณไปสู่เงิน และเมื่อศักยภาพขยายตัว มันจะไม่ย้อนกลับมาอีกเลย คุณไม่รู้ว่าศักยภาพของคุณคืออะไร เพราะเมื่อคุณไปถึงมันจะขยายออก และเงินยังเป็นตัวขยาย คุณมีศักยภาพมหาศาลในการทำเงินจำนวนมหาศาล ให้มั่งมี มั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย เพราะเด็กน้อยคนนั้นไม่ใช่คุณ และไม่มีวันเป็นคุณได้ และนี่คือสิ่งที่คุณเป็น มีพรสวรรค์ มีความสามารถ น่ารักและเป็นที่รัก มีเอกลักษณ์ ด้วยสิ่งนี้ที่มีค่ามหาศาลที่จะนำเสนอโลก ที่โลกรับรู้และตอบแทนคุณ และนั่นคือความจริงเกี่ยวกับคุณ ฉันแค่พูดความจริงเท่านั้น นั่นคือความจริงเกี่ยวกับตัวคุณ จำไว้ จำพิมพ์เขียว จำไว้ว่าคุณร่ำรวย มั่งคั่ง ร่ำรวย มั่งคั่งเหลือเฟือ เพราะคุณมีสิ่งที่มีค่าที่จะนำเสนอ และคุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับตัวเอง และตอนนี้คุณให้และคุณได้รับ และคุณมีความสมดุลและความสามัคคี ดังนั้นเมื่อคุณพร้อม แค่ลืมตาขึ้น แล้วหายใจเข้าลึกๆ